สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง Dawood Enjoy วันนี้มาเล่นเกม Roblox ที่หนึ่งนะครับ อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Adventure Test The อะไรไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ข้างบนในนี่นะครับทุกคนเหมือนเดิมนะคะเขาบอกว่าเป็นเกมที่หัวร้อนที่สุดนะครับในเกม Roblox นะครับ เห็นไหมมันมีอะไรอ่ะ มันหัวร้อนตรงไหน เนี่ย มันก็แค่เนี่ยกระโดดข้ามไปนะทุกคนกระจอกมาทุกคนบอกเลยว่าถ้าผมแพ้เกมหัวร้อนแบบนี้ แพ้เกมแบบนี้ เกมกระจอกกระจอกแบบนี้ บอกเลย กดไลค์เลย กระโดดด้านข้างทำไมอ่ะเด็กน้อยแล้วตายโอ้แค่ด่านแรกโอ้จะแตายทำไมอ่ะ มันไม่ใช่หรอกทุกคนมันก็เป็นแค่ภาพดวงตา เราสามารถกระโดดไป เอาปืนอันนี้มายิงตรงนี้ได้ไหมเอ่อเราหรือว่าเราต้องกระโดดข้ามไปอย่างนี้
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
โอเคทุกคนผมเข้าใจ concept เกมแล้วตอนนี้ เอ้ยกระโดดข้ามทางนี้อ่ะฮะ อ่ารู้แล้วอันแรกนะครับ แล้วอันนี้มันมันกระโดดตรงไปเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรทุกคนเป็นแค่ step แรกนะครับ มากับชุดเดกุนะครับ เราต้องใช้เดลเวดีทอยสเมสดีตัวขึ้นไปนะครับเฮ้ยจึ๊บชึบเฮ้ยได้เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยได้ว่ะ อันนี้อันนี้ ไม่เป็นไรทุกคน ถือว่ารู้เลย มันมันมันเด้งขึ้นมาอีกเหรอวะ เอ้ยเสียวอะ เสียวเลยเอ้ยเย้เฮ้ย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  โอ้ย เหนื่อยกับเกม เกม ไฟละตอนเนี้ยอันนี้อันแรก เป็นเป็นพุ่งขึ้นมาอันนี้สองเป็นไฟ ไฟ ไฟแล้วเนี่ยในหัวในไฟแล้ว ข้ามไปเลยได้ไหม เฮ้ยโอเคได้อยู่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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กดไลค์อ่ะกดไลค์ กดไลค์อ่ะ อ่ะ ในที่สุด ว้า อ๋อ โอเค โอเคด่านนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ง่ายๆนู่ เอาเฮ้ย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  โอเคเข้าใจแล้วมันจะมีเข้ามาแล้วเราก็ต้องกระโดดมาบล็อกนี้ใช่ไหม คือเราต้องไปยังไง ฟึบเสร็จปุ๊บอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว คำเบส โอ้เชิ ยูซีมันนี่มันนี่ที่หาทูไร ดีคัมแบ็ค พอเหอะ
ร้องไห้กับตัวเอง
คือ ผมเลิกเล่นเกมนี้ได้เลยไหมครับ ไม่ได้ดิเราต้องผ่าน กี่ด่านวะน่ะโอ้โหสู้กันมานะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะในที่สุดอันนี้คือเราต้องทำไงอะเราต้องเออยิงมันเหรอทำไมผมไม่มีปืนน่ะ ไม่มีปืนทุกคนที่ด้วย เฮ้ยมีแล้วปืนเฮ้ยเออเออยิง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 มันยากมากเลยทุกคนมันไม่มีชิปล็อกให้อ่ะยิงยิงยิงฮะ โอ้ยยากจัด เฮ้ ไอ้กระจอกอ่ะ โอ้ย เฮ้ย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 ผมสามารถปลดกล้องกัน ได้เฮ้ยอะ วันนี้จะผ่านไหมเนี่ย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยกับคลิปหน้าแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็ขอมาทีส่งมาในคลิปเลยเลยครับบ๊ายบาย โอ้